สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้ บ่ายวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำยังคงผันผวนทิศทางไม่แน่นอน ไม่ชัดเจนในทิศทางมีการดีดกลับได้เหนือเส้นแนวต้านระยะสั้น บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญอีกครั้ง ท่ามกลางแรงเทขายอย่างหนักของกองทุน SPDR อีกกว่า ห้า ตัน ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่ดัชนีดอลลาร์นะคะ ดูจะทรงตัวแถว เก้าสิบสองจุดหกศูนย์ จุด และเช้านี้นะคะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดหกห้า จุด จึงทำให้ค่าเงินบาทนะคะอยู่ในทิศทางแข็งค่า โดยมีเม็ดเงินไหลเข้าอย่างมากในตลาดหุ้นและตลาดพันธบัตรไทย ราคาทองคำระยะสั้นนะคะยังคงไม่แน่นอนและเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย โดยทั่วไปนะคะ โดยคาดจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญและแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เหรียญ ขณะที่โกออนไลน์นะคะคาดจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญและ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญสำหรับโกโคเมกนะคะคาดจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญและแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ สิบหก เดือนพฤศจิกายนปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาครั้งที่สอง เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ราคาครั้งที่สองนะคะ ก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคายังเป็นบวกอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ โอเคอีกทีนึงแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรนะคะ หรืออยากจะเสนอแนะอะไรตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ